ผู้ทรงอิทธิพล ลิซ่า blackpink พาชุดแบรนด์ไทยเฉิดฉาย ล่าสุดเกลี้ยงสต็อก เป็นผู้ทรงอิทธิพลของเหล่าบลิงจริงๆ เมื่อลิซ่า blackpink สวมชุดเดรส หวานสไตล์ลูกคุณหนู พาชุดแบรนด์ไทยเฉิดฉาย ล่าสุดเกลี้ยงสต็อก เป็นไอดอลสาวที่แฟนคลับทุกคนให้ความสนใจสำหรับนักร้องซูเปอร์สตาร์สาวลิซ่า blackpink หรือว่าลิซ่าและลิสามโนบาลหนึ่งในสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีวง blackpink ไม่ว่าจะหยิบจะจับอะไร หรือขยับตัวเมื่อไหร่ เป็นต้องถูกจับตามองตลอดเวลา แม้กระทั่งการหยิบเลือกเสื้อผ้ามาสวมใส่ และล่าสุดลิซ่า blackpink ได้เดินทางกลับประเทศไทยในรอบ 3 ปี ได้โพสต์รูปภาพในอินสตาแกรมช่วงเวลาพักผ่อน แจกรอยยิ้มความสดใส ทักทายบลิงทั่วโลก ซึ่งในคราวนี้เราได้เห็นเธอในลุคสวยหวาน น่ารักสุดๆ โดยลิซ่าได้หยิบชุดเดรสรุ่น Elisabetta Cotton Dress จากแบรนด์ Sretsis ซึ่งชุดนี้อยู่ในคอลเลกชัน Fall Winter 2021 Sretsis Heritage โดยตัวเดรสทำมาจากผ้าฝ้าย 100% ปักด้วยลายดอกไม้อันละเอียดอ่อน และก็แน่นอนว่าหลังจากที่ลิซ่า blackpink สวมใส่ชุดเดรสตัวนี้ ล่าสุดชุดดังกล่าวได้โซเอาขายเกลี้ยงสต็อกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรียกได้ว่าเธอเป็นผู้ทรงอิทธิพลจริงๆครับ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารความเคลื่อนไหวใน K-POP Station หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง และกดติดตามให้ด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ